ครับ พี่ๆวันนี้ผมจะให้พี่ๆชมงานตามสั่งนะอันนี้น็อตกลึงนะพี่สแตนเลสอันนี้ตามสั่งนะพี่นะ เอ็ม สิบ เอ็ม สิบ คูณร้อยนะพี่ หัวเรียบๆแบบนี้เลย เอ็ม สิบ คูณร้อยนะพี่นะ อันนี้งานตามสั่งแล้วก็อันนี้ปลายแฮนด์ครับพี่ ปลายแฮนด์ ปลายแฮนด์ลูกค้าสั่งไว้นะ เป็นเกลียวแบบนี้นะพี่นะ เอ็ม สิบหก คูณ หนึ่งจุดห้า นะพี่นะ อันนี้ปลายแฮนด์ลูกค้าอยากได้แบบนี้นะ อันนี้ปลายแฮนด์แล้วก็ผมมีอันนี้พี่ ผมเพิ่งทำใหม่นะพี่นะน็อตไฟท้ายเวฟร้อยยี่สิบห้าไอปาวานแล้วก็ แอล อี ดี นะพี่นะ อันนี้น็อตไฟท้ายเวฟร้อยยี่สิบห้าไอปาวานแล้วก็ แอล อี ดี มีสองลายครับพี่ มีสองลายแบบนี้เลยนะน็อตไฟท้ายเวฟร้อยยี่สิบห้าไอปาวานมาชมงานใกล้ๆครับอ่าอันนี้งานตามสั่งนะพี่นะโอเคครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมมาใหม่ครับ